นะครับ เมื่อไผ่นะครับเนาะ มันจะงำต้นไม้เนาะ เฮานะครับเนาะ ก็ต้องปลูกไผ่นะครับเนาะ หลังต้นไม้ใหญ่แล้ว ก็คือต้นไม้ท่วมหัวแล้วเนาะครับเนาะ บ่ได้ใหญ่ปานใดดอก ขอแค่ท่วมหัว ไผ่ที่ผมเลือกปลูกก็คือเป็นไผ่บงหวานเพชรน้ำผึ้งที่ว่าทนน้ำทนฝนนะครับเนาะ แช่น้ำนะครับ ไผ่ก็ยังออกนะครับเนาะ น้ำท่วมเดือน 2 เดือนไผ่ก็ยังบ่ตายนะครับ หน้าหนาวนะครับ ไผ่บงหวานเพชรน้ำผึ้งที่ผมมีอยู่เนี่ย ที่ผมมีพันธุ์อยู่ประมาณ 8 ปีที่ผมขยายเองนะครับเนาะ ตั้งแต่ซื้อมานะครับเนาะ ขยายเองไปเรื่อยนะครับเนาะ เป็นในลักษณะแบบเนี้ย ผมจะปลูกไผ่เป็นหลัก เพื่อที่จะมีรายได้ระหว่างช่องนี้นะครับเนาะ เป็นหยัง เอ้า คือบ่เฮ็ดนา ผู้อื่นเขาพากันเฮ็ดนานะครับ ข้าวนะครับเนาะ ข้าวเปียกเด้อ โลละประมาณ 15 นะครับเนาะ หรือต่ำกว่านั้นนะครับเนาะ ประมาณ 10 ไป ตีกลมๆ 10 บาทนะครับเนาะ ปีหนึ่งเฮ็ด 3 เดือน 4 เดือนนะครับ ได้ 10 บาท บัดทีนี้ปีหน้าก็ต้องลงทุนใหม่ เฮ็ดใหม่เนาะครับเนาะ ก็ประมาณ 10 กว่าบาทนี่ละ บ่ไปไสดอก ปุ๋ยก็เพิ่มนะครับเนาะ จากสอบละ 300 ตั้งแต่พ่อแม่เฮ็ดมาตั้งแต่ 20 กว่าปี 30 กว่าปี เดี๋ยวนี้สอบละ 1,000 กว่าบาท ก็บ่เห็นเพิ่นรวยไปหน้า แค่ได้กินนะครับเนาะ บ่แม่นมีกิน มีกินก็คือเหลือใช้เหลือจ่ายนะครับเนาะ เฮ็ดข้าวแต่ละปีก็แค่ได้กิน ไปมมๆ ปีได้ขายใช้แน่นะครับเนาะ ผมก็เลยว่า โอ้ย ปลูกไผ่ดอกนะครับ ไผสิว่าจั่งใดก็ซ่างนะครับ เพราะว่าไผ่นี่หน้าแล้งนะครับเนาะ 4 เดือน 5 เดือนเนาะ กะยังโลละ 40 50 บาทนะครับ ขอแค่มีน้ำหดเนาะ หน้าฝนนะครับ ก็ยังโลละ 20 30 บาทนะครับเนาะ มันเป็นในลักษณะแบบเนี้ย ไผ่ก็เลยเป็นทางเลือกสำหรับผมนะครับเนาะ ผมจะปลูกเนาะ ไผ่เป็นหลักนะครับ แต่ว่าเฮาอยากมีรายได้ไผ่แล้วมีบำนาญชีวิตนะครับเนาะ ผมก็เลยต้องปลูกไม้ป่าพุ้นละจนว่าฮก คำว่าไม้ป่าก็คือให้มันเป็นป่า ป่าหยังก็ซ่าง ป่าสำปะปิ ต้นหยังที่เกิดมาผมไว้หมด ขอแค่เป็นไม้ป่า แต่ไม้ที่ผมปลูกในพื้นที่ผมนี่ส่วนมากจะเป็นพะยูง เพราะว่าหยัง เพราะว่าเป็นพื้นที่ดอน แต่ว่าเป็นพื้นที่ราบนะครับเนาะ ปลูกสักบ่ค่อยเหลือนะครับเนาะ ปลูกพะยูงมันเหลือนะครับ ปลูกต้นแดงก็บ่ค่อยเหลือเนาะ ปลูกสักก็บ่งาม แต่ว่างามเป็นบางหม่องเนาะ ปลูกหลายอยู่ ต้นนะครับแดงเนาะ ต้นพะยอม ต้นตะเคียน ต้นยางนานะครับ ในป่านี่แหละเต็มไปหมดนะครับเนาะ เอา 20 30 ปีนะครับเนาะ เขาตอบแทนผลผลิตก็จั่งค่อยมาจัดการนะครับ ระหว่างนี้ก็จัดการไผ่ไปก่อนนะครับเนาะ เก็บรายได้จากไผ่เนาะ ต่อไปนะครับเนาะ โลละ 20 30 บาท เมื่อเขาแตกหน่อกะว่ากันไปในสำหรับหน้าแล้งเนาะครับเนาะ กะเป็นแนวทางนะครับ ว่าปลูกต้นไม้แล้วสิกินหยังนะครับเนาะ มันก็กินข้าวคือซุคนนั่นล่ะ แต่ว่าระหว่างช่องกลางนะครับ ประมาณนะครับ กว่าไผ่นะครับ กว่านะครับ ต้นไม้เฮาจะได้ผลนะครับ 20-30 ปี ผู้ใดสิมานอนถ่าเนาะครับเนาะ บ่ได้มีไผนอนถ่าดอก เฮาก็ปลูกไผ่นี่ละนะครับ ในระหว่างช่องกลางนั้น ให้มันเป็นผลผลิตระหว่างทาง ระหว่างที่เฮ็ดนาไปนำนะครับเนาะ เฮ็ดธุรกิจเฮาไปพร้อมนะครับเนาะ รับจ้างไปก็ว่ากันไป แต่ว่าระหว่างช่องที่ว่าไม้เฮาจะใหญ่ ก็จะมีไผ่นะครับเนาะ ไว้ถ้าเก็บเกี่ยวเนาะ ไว้ถ้ากินนะครับเนาะ เก็บขายเนาะครับ ในระหว่างช่องกลาง จะบ่ได้ว่า เฮ้ย จักสิปลูกไปหยังต้นไม้นะครับเนาะ ผู้ใดที่บ่มี เขาเจ้าก็ว่าจักสิปลูกไปหยัง แต่นะครับ ต้นไม้ก็คือเป็นบำนาญชีวิต ผู้ใดมีต้นสักต้นยางนาอายุ 3-4 ปีนะครับเนาะ 30-40 ปีนะครับ 30-40 ปีนี่นะครับเนาะ ผู้นั้นละมีเงินแสนนะครับ มีเงินล้าน ถ้าจะตัดขาย ถ้ามีนะครับ ไร่ละ 100 กว่าต้นนะครับเนาะ เฮามีจักไร่ก็ว่ากันไปนะครับเนาะ จั่งใดก็มีมูลค่านะครับ ปลูกนะครับเนาะ จั่งใดก็ดีกว่าเฮ็ดนา เพราะว่าบ่ต้องลงทุนเพิ่มเนาะ เป็นในลักษณะแบบนั้น คือจั่งเขาเจ้าไปหยังปลูกยางเนาะ ไปหยังปลูกทุเรียน คือมีเงินหลายกว่าชาวอีสานที่ปลูกนา ที่ว่ากินข้าวเป็นหลักนะครับเนาะ กินข้าวทุกคาบ แต่ว่าคนที่เฮ็ดนาเป็นหยังคือบ่มีกินเนาะ เป็นหยังคือต้องไปดิ้นรนรับจ้างนะครับ บัดเพิ่นปลูกผลไม้ ปลูกยาง ปลูกปาล์ม คือมีกินนะครับเนาะ เพราะว่าเพิ่นบ่ได้ลงทุนเพิ่มนะครับเนาะ ราคานะครับที่เพิ่นได้นะครับ มันก็ดีกว่าเนาะครับ สินค้าของเฮาก็คือข้าวนะครับ ราคามันสูงกว่าเนาะ ผมก็เลยต้องปลูกต้นไม้นะครับเนาะ กับป่าไผ่ไว้คู่กัน